โซเชียลแปรพักตร์แม่หมูป่วยเป็นโรคนี้จึง unfollow ยังเป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนสงสัยนะคะว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากที่แม่หมูพิมผกาได้ unfollow อินสตาแกรมของลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนสาวค่ะ ซึ่งแม่หมูก็ได้ออกมาบอกว่าสงสัยน่าจะเป็นจากระบบนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ยังงงกับระบบ ยืนยันไม่ได้มีปัญหาค่ะ แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุดในโลกโซเชียลมีการแชร์ทวีตจากแฟนคลับ ที่ออกมาเล่าสาเหตุการ unfollow ด้วยว่า จากที่เราติดตามนายมานะ แม่หมูเป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เข้าใจนะว่าแกไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อน มีแต่ลูกชาย และพอลูกชายโตแล้วก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนออกไปทำงานแกยังได้พบเจอผู้คน มีสังคมบ้าง แกก็ happy มีเพื่อนคุย ตอนนี้สุขภาพไม่ดีและอายุที่มากขึ้นทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ให้คนอื่นมาดูแลงานของนายแทน แกก็อยู่บ้านเลี้ยงแคคตัสเป็นหลัก ช่วงที่หยุดทำงานแรกๆ เคยไลฟ์บ่นเหงา และบอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และแกก็ไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ไม่อยากออกกล้อง เขาวัยทองแล้วด้วย มีคนแนะนำให้เลี้ยงสัตว์แก้เหงาก็ไม่อยากเลี้ยง กลัวตายแล้วจะเสียใจ วันดีคืนดีก็น้อยใจลูก น้อยใจแฟนลูก น้อยใจผู้จัดการ น้อยใจผู้จัดการแฟนลูก น้อยใจสไตลิสต์ด้วย ใครที่แกค่อนข้างสนิทคือโดนยกแก๊ง เหมือนแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษา ใบเฟิร์นก็ดูรับมือได้เป็นคนมองอะไรในแง่บวกและมีวุฒิภาวะ คอยให้กำลังใจนาย นายก็คงเครียดแหละ แม่ป่วยก็ต้องรักษา แต่มันไปกระทบแฟนกับทีมงานด้วย ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ ก็ต้องจับมือกันผ่านไป ท่ามกลางหลากหลายมุมมองนะคะ ที่เห็นแตกต่างกันไปค่ะ ว่าถ้าเรื่องจริงก็เห็นใจมากๆ บ้างก็มองไปอีกมุมนะคะ อาทิ ลูกก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง น้องนายก็โตมากแล้วปล่อยเขาบ้างเถอะ งงมากคำตอบหลายคนวิเคราะห์เป็นฉากๆ เหมือนไปนั่งใต้เตียงเขาเลย ทำไมรู้ละเอียดจัง คือบางเรื่องแค่ฟังก็พอมั้ง มันเซนซิทีฟเกินจะเอามาวิจารณ์ทั้งที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง เรื่องโรคซึมเศร้าเหมือนพูดกันเป็นฉากๆ ยังกับพาเขาไปหาหมอเอง งงใจถ้าเขาเป็นจริงยิ่งต้องเงียบและหยุดวิจารณ์ไหมเป็นต้นค่ะ